สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับของน้องยูกิเพ็ญผกายูกิไหทองคำที่รักทุกท่าน ต้องขออภัยเมื่อวานนี้ไม่ได้มาเจอกัน คอนเสิร์ตยูกิเพ็ญผกาไหทองคำเต็มวง ตลาดคับคั่งจังหวัดบึงกาฬประจำวันอังคารที่ 11 เมษายน 2566 ใกล้ๆยังไงก็ไปให้กำลังใจน้องยูกิกันเยอะๆนะครับ หลังจากที่จบงานน้องก็ออกมาโพสต์เมื่อวานนี้บอกว่าไปงานตุ้มโฮมพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดขอบคุณที่ไว้วางใจยูกิไหทองคำได้มามอบความสุขความสำราญในค่ำคืนขอบคุณในการต้อนรับหนูเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณมาลัยจากแม่วิสาแม่ริชวีแม่อุอรยาจากเกาหลีแม่เหมยฮ่องกงพี่ส้มจาก USA แม่ไพฑูรย์ป้าแอ้แม่หยาดพี่ครีม แม่จากสวิตเซอร์แลนด์และขอบคุณรางวัลน้ำใจจากด้านหน้าเวทีด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ลงชื่อยูกิเพ็ญผกา อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมที่น่ารักจากน้องยูกินะครับหลังจากที่จบงานทุกครั้งจะต้องออกมาโพสต์ เห็นได้ว่าบรรดาแฟนคลับแฟนเพลงของน้องยูกิส่วนมากแล้วจะอยู่ในต่างประเทศก็มีเยอะเช่นเดียวกัน ด้านหลังประสบความสำเร็จยูกิแบรนด์ก็คือเปริก้าแดนซ์ สาวสวยรวยเสน่ห์ผู้ที่แต้มแต่งสีสันให้กับเพลงได้สวยงามยิ่งขึ้นนั่นก็คือปาริก้าแดนซ์ และที่สำคัญบนเวทีของยูกิแบรนด์นั่นก็คืออาจารย์นักดนตรีน้องยูกิออกมาโพสต์บอกว่าสงกรานต์นี้มาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะยูกิไหทองคำยูกิแบรนด์วันนี้มาแนะนำอาจารย์นักดนตรี ว่ามีท่านใดบ้างถ้าอยู่ใกล้ที่ไหนมาม่วนด้วยกันเด้อจ้า เริ่มจากอาจารย์พีซเล่นกีตาร์อาจารย์เจ percussion อาจารย์อ้อนแซกโซโฟน อาจารย์เป๊ปซี่มือกลองอาจารย์โต้งมือกีตาร์อาจารย์แซกมือเบส อาจารย์นนท์ทรัมโบน อาจารย์เด้มทรัมเป็ต และอาจารย์บอสมือคีย์บอร์ดนะครับ ส่วน sound mixer อีกท่านหนึ่งก็คือพี่แดนซ์มือ mix ชอบเสียงละมุนละไมหรือเบสหนักๆกระเดื่องดิบๆต้องคนนี้นะครับ มาถึงช่วงสังคมแฟนคลับของน้องยูกิวันนี้พูดคุยถึงเรื่องอะไรกันบ้าง วันนี้บอกว่าน้องยูกิไหทองคำจะ2 เดือนแล้วที่น้องก้าวเข้ามาสู่ครอบครัวไหทองคำผ่านไปไวเหมือนโกหกหรือเป็นเพราะเราเห็นน้องมีความสุขและเราก็มีความสุขไปด้วยทุกวัน แน่นอนว่าจุดหมายสูงสุดของเราก็คือส่งน้องสู่ความสำเร็จ ได้มีทุกอย่างดังใจต้องการซึ่งน้องยูกิเด็กน้อยบ้านนาตาดำๆคนนี้เปรียบดังเพชรและมีของดีอยู่ในตัว ถึงเราจะไม่ได้ปลุกปั้นน้องมาจากเริ่มต้น แต่สิ่งที่เราทำได้ต่อยอดความดังในแบบของเราไหทองคำให้เป็นที่รักของบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับ และอยู่ในวงการอย่างยาวนานสุดความสามารถของเรา เชื่อได้ว่าการทำงานของเราก็ทำให้น้องประสบความสำเร็จได้อีกขั้นหนึ่ง แต่เป็นไปไม่ได้เลยว่า ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ล้วนมาจากพรสวรรค์กับใจที่แข็งแกร่งของน้อง พร้อมครอบครัวที่สู้ และ support น้องทุกการเติบโต เราก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่จะผลักดันน้องให้ไปได้ไกลที่สุดเท่าที่คำว่าไหทองคำจะทำได้ ลงชื่อทีมงานแอดมินไหทองคำ จากโพสต์นี้เราก็จะได้เห็นว่าทางทีมงานไหทองคำเขาก็ไม่ได้อยู่นิ่ง ต่างสนับสนุนกันอย่างเต็มที่ในทุกๆด้าน เราก็ภูมิใจดีใจแทนน้องนะครับ ส่วนบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไร จะส่งเสริมสนับสนุนน้องไปทางไหน ก็อย่าลืมโพสต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับน้องยูกิเพ็ญผกา และแอดมินเพจช่องนี้ด้วยนะขอรับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไป โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ